อาสาชุมชนพันธ์นะครับ ที่เขาทำหน้าที่โดยตรงนะครับสองพวกเราที่ทำหน้าที่สายตรวจทำหน้าที่ต่างๆนะครับ ก็มีส่วนนะครับในการที่จะทำให้การประเมินผลหรือการบัตรที่ออกไปสู่สายตาของผู้บัญชานะครับ ออกไปสู่สายตาของพี่น้องประชาชนเนี่ย ไม่ใช่ว่า อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ มันสมกันรวม
เรียน ยกหก ระเบียบครับ กดเอาตรง แสดงความเคารพ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสะบ้าย้อยตรงหน้าเดิน ยกหก อึ๊บ กระผมร้อยตำรวจเอกสัญชัยวิสุทธวิทย์ปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรสองศูนย์ประจำวันนี้ได้นำชุดปฏิบัติการจู่โจมผลัดเก่าผลัดใหม่เวรส่วนหน้าผลัดใหม่สายชนผลัดใหม่จราจรมาเพื่อตรวจสอบความพร้อมและรับฟังคำชี้แจงประจำวันนี้วันนี้พร้อมแล้วครับ
เชิญ
มือลง ตามระเบียบพัก
ครับสวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้ก็ พร้อมเพรียงนะเป็นการตรวจสอบความพร้อมก่อนออกประจของพวกเรานะครับการที่ เราจะปฏิบัติหน้าที่ได้สำเร็จนะครับอันดับแรกก็คือต้องมีความพร้อมก่อนนะความพร้อมในเรื่องแรกก็คือเรื่องของ กำลังพลนะครับต้องพร้อมนะครับอันที่สองก็เรื่องของอุปกรณ์นะครับอาวุธยุทโธปกรณ์ของเราต่างๆเนี่ยที่เราปฏิบัติทุกวันก็ต้องพร้อมนะครับ อันที่สามนะครับก็คือเรื่องของ จิตใจนะครับ ก็ต้องมีความพร้อมนะครับคนที่จะมาเข้าเวรจะมาดูแลความทุกข์สุขหรือความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ยนะก็ต้องมีความ พร้อมก่อนนะตัวเองต้องมีความพร้อมก่อนแต่ถ้าตัวเองยังไม่มีความพร้อมนะครับ ยากนะที่จะมาทำงานให้ ไปดูแลคนอื่นได้นะครับก็ขอฝากพวกเรานะครับทุกครั้งที่เราจะต้อง รู้ว่าวันไหนเวลาไหนเราต้องเข้าเวรนะครับต้องมาปฏิบัติหน้าที่ก็ขอให้เตรียมตัวนะครับตรวจประเมินผลชุด จิตอาสาชุมชนสัมพันธ์ดีเด่นนะครับซึ่งของเราได้รับการคัดเลือกนะครับเป็นโรงพักหนึ่งนะครับมีทั้งหมดสี่โรงพักนะครับก็ มีหาดใหญ่จะนะ นาทวีและก็สะบ้าย้อยนะครับนั้นเนี่ย ก็จะคัดเลือกให้เหลือหนึ่ง สอง สามนะครับดังนั้นก็พวกเราในชุดของจิตอาสาชุมชนสัมพันธ์เนี่ยนะก็มีอยู่ประมาณ ถ้าติดไปในสาม โรงพักนะครับก็จะพิจารณา ส่งภาคเก้าในภาคเก้าอีกรอบหนึ่งในโอกาสต่อไปนะครับดังนั้นเนี่ยพวกเราให้รับรู้รับทราบนะครับว่าทุกคนมีส่วนนะครับมีส่วนในนั้น อะไรนะ อ่าบูรันดีนี่ต้องอย่างนี้นะต้อง เราเนี่ยนะ ต้องตอบไม่ได้ต้องรู้เรื่องนะที่มันภารกิจประจำวันนะก็ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยคงรู้หมดอ่ะนะในเรื่องตัวนี้เราต้องต้อง ต้องไวต่อความรู้สึกนะครับต้องไวต่อสิ่ง แวดล้อม ความรู้รอบตัวทุกวันเราต้องรู้ให้เท่าทันประชาชนนะครับไม่ใช่ว่าเราตามหลังไม่ได้ สิ่งที่นำก็ดีนะแต่ถ้า ไม่นำก็ขอให้รู้เท่าเท่าท่าหนึ่งเพื่อให้สมบูรณ์ครบถ้วนว่าในการลงแถวแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีการมาตรวจความพร้อม กรณีที่เราจะจับคนร้ายเนี่ยนะ แล้วเราจะควบคุมเดินทางเนี่ย เอาเอามั่นใจมาสองคน
เอาชีวิตของเราเข้าแลก
เดินข้างเดินข้างเลย
ไทยประชาดำรงสุขภาพรชัย
เป็นเป็นใช่ไหม
กฎหมาย ลาไปเรื่อยมา
อ่ะ เลย จับควบคุม อ่าทำให้เข้มแข็งสมจริงจังมือขวาพยายามดันขึ้นไปไป ทีหนึ่งครั้งหนึ่ง อ่าในกรณีที่
จับล็อกแขน
พาคนขึ้นรถควบคุมใส่กุญแจมือ อ่าเดินเข้าไป
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหน
อ่ามือด้านในนะครับเข้าไปสอดแขนครับเอาพาเคลื่อนที่ไปข้างหน้า
ไหน ด้วยดวงจิตสดใส
พอหยุด นะครับนี่คือพื้นฐานนะที่เราต้องพา
เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน
มีกรอบโซ่ด้วย
ปราบภัย
ตัวในร่างกายของเราเนี่ย
และก่อกรให้เข็ดขา
มือเปล่า
เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์
ได้ก็เป็นตายอยู่ ทำไม่ได้
และที่แกร่งกล้านั้น
ป้องกันปราบปรามขบวนการครับ
เราฝึกกายาทุกวัน
ใครมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ว่าเหล็กนั้น
ถ้าไม่มีเชิญ
ตำรวจไทย
เอา
ชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ประชาไม่ว่าหนไหน เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส
อย่างแรกที่ท่านรองบอกแล้วนะครับมี
เราอยู่ในประชาอุ่นใจ
มีผู้บัญชา ท่านผู้ใหญ่นะครับเข้าพื้นที่ ที่ที่สองนะครับก็ ของโรงเรียน ของ กัลยาณมิตรนะครับ มีประชุม ครอบครัวนักเรียนนะครับฝากจราจรดูแลด้วย และที่สามก็คือวันนี้นะครับทางวัดสะบ้าย้อยมีประชุมคณะสงฆ์นะครับ ก็ ช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับ ก็สายชนนะครับฝากสายชนในดูแล เป็นเป็นเป็นพิเศษนะครับ ก็จะเข้ามาพื้นที่นะครับ ก็ สิบเวรครับสิบเวรสิบเวรยามนะครับ ช่วยบอกผลัดต่อไปด้วยแล้วบอกเจ้าที่ด้วย นอกจาก รับยาเราผู้การเข้าในในพื้นที่โรงพักนะครับ ครับ บริเวณส่วนหน้า นะครับ ก็ ดูแลให้เรียบร้อยนะครับ การใช้การการการตรวจ
ไม่ได้โปรเลยสิ ไม่นึกภาพกับนึกภาพ